โอเคค่ะ นักเรียนก็เรามาพบกันในคลิปที่สองนะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นวิธีการของนิวตันนะคะ จะมาอยู่ในคลิปนี้นะคะโจทย์ก็เหมือนเดิมเขาให้ จงหา จงประมาณค่ารากของ f(x) เท่ากับ x กำลังสามบวก สี่ x กำลังสองลบ เก้า x ลบสองเท่ากับศูนย์ในช่วงเปิดสองถึงเปิดสามค่ะข้อเมื่อกี้เป็นเปิดหนึ่งถึงเปิดสองเนาะอันนี้เปลี่ยนแล้วจะเป็นประมาณในช่วงเปิดสองถึงเปิดสามโอเค ทีนี้ค่ะ ก็จะถามไม่ใช่จะถามสิจะบอกว่าในช่วงต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโจทย์เนาะว่าเอ่อ f(x) เป็นอะไรนะคะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง fix ว่าในช่วงใดๆช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่โจทย์นะคะก็คือมันโจทย์ข้อนี้ก็เป็นคำตอบอันในช่วงแบบเปิดสองเปิดสามโอเคค่ะทีนี้สำหรับวิธีของนิวตันนะคะก็จะจริงๆมันก็จะใช้เป็นสูตรเหมือนกันนั่นแหละจะมีสูตรนะคะแล้วก็มีวิธีการมีเครื่องหมายเหมือนกัน อ่ะทีนี้เราจะเริ่มนะคะจากการหา อ่าจากการแบบ diff f(x) หนึ่งครั้งก่อนการหาอนุพันธ์อันดับหนึ่ง f(x) มาก่อนนะคะก็คือ diff หนึ่งครั้งเราจะได้เป็น สาม x กำลังสองบวก แปด x ลบเก้า ทีนี้เราก็ diff อีกครั้งหนึ่ง diff เพิ่มอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น diff สองครั้งใช่ไหม f(x) เอาไป diff สองครั้งก็จะกลายเป็น หก x บวกแปด ซึ่ง หก x บวกแปดค่ะวิธีคิดแบบเดียวกันอันนี้เราขอมาไว้บรรทัดนี้นะ หก x บวกแปดค่ะมันก็ยังไงถ้าเราแทน x ไปด้วยค่าที่อยู่ในช่วงสองถึงสามเนี่ยเราก็จะได้ว่า หก x แปดก็มากกว่าศูนย์อยู่ดี ก็เลยจะเขียนแบบนี้มากกว่าศูนย์ x ที่อยู่ในช่วงปิดสอง สาม ต้องปิดนะนี้ ถ้าถามเปิดแต่ว่าตรงขั้นตรงนี้เราจะใช้เป็นวิธีเขียนเหมือนกันแต่เขียนเป็นช่วงปิด อ่ะแล้วก็ทีนี้เราก็จะไปหาเหมือนเดิมเลย f สอง f สามเนาะเนื่องจาก f สองค่ะเท่ากับ อะไรแปดบวก สิบหกลบสิบแปดลบสิบสอง ใช่ไหมนี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะยี่สิบสี่ลบสามสิบก็จะเป็น ลบหกซึ่งลบหกน้อยกว่าศูนย์ค่ะและ อีกตัวนึงที่ต้องหาคือ f สาม f สามก็จะเป็น ที่ออกมาให้แล้วเลยก็คือเป็นห้าค่ะซึ่งห้ามากกว่าศูนย์ ดังนั้นสำหรับวิธีของนิวตันเราจะมาเลือก c ศูนย์เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขสูตรกันนะคะอันนี้เดี๋ยวยกมาให้ดูนี้ ก็คือเขาบอกว่าถ้าตัวอนุพันธ์อันดับสองของ fa เนาะและ fa เนี่ยมีเครื่องหมายเหมือนกันค่ะเราจะเลือก c ศูนย์เท่ากับ a ค่ะ เห็นไหมเจอความแตกต่างไหมก็คืออะไรจากเอ่อจากวิธีประมาณในช่วงอะค่ะมันจะตรงข้ามกันก็คือเขาจะให้เลือก c ศูนย์เป็น b แต่ว่าสำหรับวิธีของนิวตันเขาจะให้เลือก c ศูนย์เป็น a เลย อ่ะแล้วก็ในกรณี b ก็เหมือนกันนะโอเคทีนี้พอพอเราได้มาแล้วปุ๊บพอเราเลือก c ศูนย์เป็นอะไรเราก็จะใช้สูตรค่ะมีอยู่สองสูตรแต่ให้เรามองลึกๆเข้าไปมองเข้าไปลึกๆมันก็คือสูตรเดียวกันนั่นแหละแค่ว่า c ศูนย์ไม่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ตรงช็อตเนี้ยเหมือนกันเลย นะแต่ว่า c ศูนย์มันจะมีแบบ c ศูนย์เท่ากับ a แล้วก็ c ศูนย์เท่ากับ b นะคะ ฉะนั้นสำหรับวิธีการนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าอะไรเอ่ย f สามของเรามากกว่าศูนย์แล้วก็เราบอกไปว่าอนุพันธ์อันดับสองของ fx เนี่ย มันมากกว่าศูนย์ x ใช่ไหมที่อยู่ในช่วงปิดสองสามฉะนั้นหมายความว่าตัว f เขาเรียกว่าอะไรอนุพันธ์อันดับสองของเอ่อ f สามเนี่ยก็จะมีค่าเป็น มากกว่าศูนย์ก็คือเครื่องหมายเดียวกันกับ f สามใช่ไหม ก็คือหมายถึงว่าตัวเนี้ยค่ะ เนี่ย อุ้ยแต่สามมันเป็นอะไรนะเมื่อกี้สามมันคือ a หรือ b นะ สามในที่นี้คือ a หรือ b นะ สามในที่นี้คือ b ใช่ไหมมันก็คืออันเนี้ย ก็คือเราจะเลือก c ศูนย์เท่ากับ b ค่ะซึ่ง c ศูนย์ เท่ากับ b b ของเราที่นี้ก็คืออะไรก็คือสามนั่นแหละฉะนั้นครูก็จะเขียนว่า ดังนั้น เราเลือก c ศูนย์เท่ากับ เมื่อกี้ครูพูด c สามเท่ากับศูนย์ c ศูนย์เท่ากับ แต่แบบแอบ นึกได้ว่าตัวเองพูดผิดอ่ะทีนี้ค่ะ เราก็จะมาใช้สูตร ใช้สูตรไหนเอออย่างที่บอกว่าสูตรเหมือนกันเลยไม่ต้อง c สูตรก็คือ cn เท่ากับ cn ลบหนึ่งลบ f cn ลบหนึ่ง ด้วย diff f cn ลบหนึ่ง โอเคแบบนี้เราใช้สูตรนี้ค่ะโอเค อย่างที่บอกเนาะว่า Excel อ่ะมันเลขได้แบบ กว่านะพอเราได้ใส่สูตรเข้าไปมันจะชัวร์กว่าด้วยกับการคิดด้วยมือฉะนั้นก็เดี๋ยวเราขอสลับไปหน้า Excel อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะก็มาเจอกันใน Excel อีกแล้วนะคะซึ่งในที่นี้ค่ะตัวหัวตารางเนี่ยที่ครูเขียนไว้ก็จะมี n มี cn ลบหนึ่ง แล้วก็มีตัว f cn ลบหนึ่งแล้วก็ diff f cn ลบหนึ่งเนาะก็คือพวกค่าต่างๆที่อยู่ในสูตรนั่นแหละแล้วก็ cn ค่ะทีนี้ค่ะก็เริ่มสตาร์ทจากที่เดิมคือเมื่อ n เท่ากับหนึ่งค่ะ cn ลบหนึ่งก็จะเป็น c ศูนย์ซึ่ง c ศูนย์เรากำหนดแล้วว่าเราเลือกให้ c ศูนย์เท่ากับสามใช่ไหม เขียนไปก่อนนะ โอเคทีนี้ตัว fcn ลบหนึ่งค่ะก็ใช้สูตรเหมือนเดิมพิมพ์สูตรด้วยมือนี่แหละก็จะเป็นเท่ากับ x ยกกำลังสามใช่ไหมแล้วก็ บวก สี่ x กำลังสองอ่ะสี่คูณ x ยกกำลังสอง แล้วก็ลบเก้า x ใช่ไหมลบ เก้า x โอเคแล้วก็ลบสิบสอง enter เรียบร้อยทีนี้ช่อง ดี สอง ตรงนี้สูตรของเราก็จะเป็น เราจะใช้เป็นอะไรคะ กลับไปดูกลับไปดูสิ่งที่เราต้องใช้เราต้องใช้ diff fx เนาะซึ่งมันก็คือ สาม x กำลังสองบวก แปด x ลบเก้า ก็จะเป็นสาม นะ เล็บไม่หนึ่งสามคูณอยู่กับ x ใช่ไหมยกกำลัง ค่ะแล้วก็ บวก แปด x นะบวก แปดคูณ x ปึ๊บ แล้วก็ลบเก้า โอเคค่ะ ทีนี้ต่อมา ซี เอ็น ค่ะ ซี เอ็น ของเราเท่ากับอะไร เท่ากับ ซี เอ็น ลบหนึ่งค่ะ ลบด้วย ลบด้วย นี่ตัวนี้เลย ซี สอง หารด้วย ดี สอง นะ ดี สอง ด้วย ดี สอง เดี๋ยววงเล็บให้หน่อยกันพลาด โอเค ได้ออกมาแล้วค่ะ ทีนี้ก็วิธีเดียวกันค่ะ ก็คือเมื่อ n เท่ากับสองค่ะ เราจะได้ว่า ซี เอ็น ลบหนึ่งก็จะเท่ากับ ซี หนึ่ง ซึ่ง ซี หนึ่ง มันก็คือนี่แหละ สองจุดสี่สอง นี่แหละ เราก็เขียนเท่ากับ ดี สอง ตรงนี้ได้เลยปุ๊บ ก็จะเรียกอะไร วิธีใช้ Excel สำหรับตารางเนี่ยก็จะเหมือนกับคลิปก่อนหน้าเลยเนาะ ฉะนั้นตรงนี้ค่ะครูก็จะสามารถลากลงมาได้เลย เพราะว่าเราได้ฝั่งแล้ว แต่ใดๆก็คือทวนก่อน ทวนว่าเช็ค อ่า ก็เช็คหน่อยนะคะว่าสูตรยังคงเดิมหรือเปล่า จากตรงนี้มันก็จะเป็น บี สาม แล้วนะ โอเค ไปเรียบร้อย พอเราเช็คว่าโอเค สูตรครบถ้วนแล้วเราก็จะลากลงมาเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนค่ะว่าวิธีการพิจารณารากจริงด้วยวิธีของนิวตันเนี่ยมันจะต่างกันตรงช็อตข้างบนนั่นแหละการเลือกใช้สูตรค่ะ แต่ว่าในส่วนของการมาสังเกตคำตอบก็จะวิธีเดียวกัน ก็คือให้เราสังเกตตรงที่ ซี เอ็น เท่ากับ ซี เอ็น ลบหนึ่งค่ะ ซึ่งตรงนี้ครูก็แน่นอนเป็นห้าตำแหน่งเหมือนเดิมนะ ครูก็จะสนใจที่ห้าตำแหน่งนะคะ ทศนิยมห้าตำแหน่ง ฉะนั้นเราก็ลองมองว่าทศนิยมห้าตำแหน่ง เมื่อ n เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้ว ซี เอ็น จะเท่ากับ ซี เอ็น ลบหนึ่ง ฉะนั้นครูก็ขอลากลงมาเลย ตรงนี้ได้มันเท่าไหร่ อ่ะ มันเท่าไหมนี่ เท่า เห็นไหม ซี เอ็น คือ สองจุดสองเจ็ดสี่เก้าสอง ค่ะ แล้วก็ ซี เอ็น ลบหนึ่ง คือ สองจุดสองเจ็ดสี่เก้าสอง โอเค เท่ากัน เท่ากันที่ ที่ n เท่ากับ ห้า ค่ะ ใส่สีให้นิดนึง โอเค เจอแล้ว ตำแหน่งที่เท่ากัน โอ้ ใส่แล้วเหมือนแบบสว่างขึ้นเลยนะ โอเคค่ะ ฉะนั้นแปลว่าคำตอบของเราก็คือ สองจุดสองเจ็ดสี่เก้าสอง อันนี้คือรากจริงโดยประมาณสำหรับข้อนี้นะคะ นี่คือคำตอบ อ่ะ โอเค เดี๋ยวครูเนี่ยจะแคปไปวางในโน้ตเหมือนเดิม แต่ทีนี้ก่อนจะแคปไปครูจะขอแบบแทรกนิดนึง คือตรงนี้ครูจะแบบให้ดูนะ อันนี้คือให้ดู คือตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ เอ่อ เดี๋ยวนะครูขอซูมนิดนึงตัวนี้นะคะ มันจะเป็นตัวที่ครูเนี่ย เอ่อ ให้ตัว ซี ศูนย์ นะคะ อันเนี้ยตำแหน่งเนี้ยมันคือ ซี ศูนย์ ใช่ไหม ซี ศูนย์ เอ่อ ตารางเมื่อกี้ครูให้ ซี ศูนย์ เป็นสามเนาะ เพราะว่าคือตามสูตรเขาเลยเขาบอกว่าให้ ซี ศูนย์ เป็น เป็น B ครูก็ให้เป็น B อ่ะ ก็ให้เป็นสาม เราก็เจอว่าคำตอบมันคือเท่านั้น ทีนี้ตรงนี้อ่ะจริงๆแล้วอะค่ะ เราจะให้ตัว ซี ศูนย์ เนี่ยเป็นในช่วงตั้งแต่สองถึงสามก็ได้แบบค่าใดก็ได้ แล้วลองแทนดูว่าตัวตัวนี้เนี่ยมันเป็นค่าบวก อ่า แทนให้ได้ว่าตัว เอฟ ซี เอ็น ลบหนึ่งเนี่ยเป็น เป็น เป็น เป็นค่าบวก เพราะว่า เพราะว่าเราต้องการให้เครื่องหมายมันเหมือนกัน ซึ่งครูก็ลองไล่มาตั้งแต่สอง สองจุดหนึ่ง สอง สองจุดสาม จนครูเจอว่าตัว ซี เอ็น ลบหนึ่ง เท่ากับ สองจุดสาม อะค่ะ มันจะทำให้ เอฟ ซี เอ็น ลบหนึ่ง เป็นบวก แล้วครูก็แบบ ก็ใช้สูตรเหมือนเดิมอะเนาะ อ่ะ เราก็ลากลงมา จะมาเจอว่า ค่ามันเท่ากันตรงที่ n เท่ากับสามซึ่งมันก็จะเจอเร็วกว่าเดิม อ่ะอันนี้ก็คือแค่จะแค่จะเสนอให้ดูเฉยๆว่าตัว ซี ศูนย์ นะคะจริงๆแล้วเราก็ ไม่ได้แบบถึงขั้น fix ขนาดนั้นนะเออจริงๆเราสามารถขยับทศนิยมไปได้เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเจอเร็วกว่าเดิม อะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ก็ถ้าเป็นทศนิยมก็อาจจะคิดยากด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นก็อ่าถ้าตามสูตรตามนิยามตามเรื่องอะไรเออตามสูตรได้ก็ก็โอเคนะแต่ว่าอันนี้คือเสนอวิธีที่อ่าอาจจะรวดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะยากขึ้นนิดนึงเพราะว่าเป็นทศนิยมนะคะแต่คำตอบก็ยังเหมือนกันเนาะถ้าครูลอง ลองปัดให้เป็น ห้าตำแหน่งใช่ไหมตอนนี้มันเป็นหกตำแหน่งอยู่ถ้าครูลองปัดให้เป็นห้าตำแหน่งก็จะตอบ สองจุดสองเจ็ดสี่เก้าสอง เหมือนกันนะคะฉะนั้นไม่มีปัญหาตอบจะเหมือนกัน โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยว ตัวตารางที่ครูจะแคปไปวางอ่ะจะเป็นอันนี้แล้วกันเนาะก็คืออัน ซี ศูนย์ เท่ากับสามนะคะเมื่อกี้คือให้ชมหน่อยโอเคก็เดี๋ยวเรากลับไปเจอในโน้ตเพื่อสรุปคำตอบกันนะคะ โอเคค่ะก็ครูเอาตารางใน Excel มาวางแล้วนะจะพบว่าคำตอบของเราที่เราต้องตอบก็คือค่าจริงโดยประมาณของเราก็คืออะไร สองจุดสองเจ็ดสี่เก้าสอง ห้าตำแหน่งนะฉะนั้นเขียน สรุปค่ะว่าดังนั้น คือคำว่าดังนั้นคงไม่สวยเลยดังนั้นราก ในช่วง เปิดสองของเปิดสามก็คือ สองจุดสองเจ็ดสี่เก้าสอง โอเคทศนิยมห้าตำแหน่งตามที่ครูต้องการตามที่โจทย์ต้องการนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับ การหา รากจริงโดยประมาณทั้งสองวิธีนะอันนี้คือร่องรอย อันนี้ร่องรอยตั้งแต่คลิปแรกใช่ไหมอันนี้คลิปแรกนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะแล้วก็นี่แปดศูนย์ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ playlist นี้นะคะก็จะเป็นนี่แหละหัวข้อใหญ่ๆก็คือการหารากจริงโดยประมาณนะคะก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจกันนะคะแล้วก็ได้แบบ ได้ฝึกการใช้ไม่ใช่ได้ฝึกได้ทบทวนการใช้ Excel ไปด้วยเพราะว่าคิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะมีทักษะการใช้ Excel บ้างแล้วนะคะทีนี้เราก็จะนำ Excel มาใช้ประโยชน์ในการคำนวณด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะคะเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าคลิปวิดีโอหน้าเราจะเป็นจะได้เจอกันอีกไหมหรือยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะช่องเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ